โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dude Theft Wars กันอีกแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อดีกว่าภารกิจของเรายังไม่เสร็จสิ้นนะครับเรายังช่วยลิชชี่ไม่ได้นะครับผมเนื่องจากว่าเราจะต้องหาเงินให้ครบ 3,000 ก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็หาได้ 2,600 แล้วนะครับขาดอีกแค่ 400 เองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาตังค์เพิ่มกันดีกว่าทุกคนเอาให้มันได้ 3,000 นะครับผมว่าวันนี้ผมว่าจะไปอันนี้ว่าทุกคนผมว่าจะไปหารถแล้วก็เอาไปขายนะครับนี่ร้านขายรถมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็จะเอารถไปขายเอารถอะไรไปขายดีตุ๊กๆไปไหมโอ้ตุ๊กๆดูแล้ว ไม่น่าจะได้เท่าไหร่วะ ต้องหาพวกรถสปอร์ตอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนเนาะ ผมว่าน่าจะได้เงินดีนะครับผม ใครบีบแตรไล่เรา นะเฮ้ยนี่เอาคันนี้เอาคันนี้เอาคันนี้ พี่ผมไปด้วยพี่ผมไปด้วยเดี๋ยว รอก่อน รอก่อนโอ้โหวิ่งช้าจังเลยจะใช้ขอสูตรหน่อยแล้วกัน ขอใช้สูตรหน่อย ดูดโบลนะครับผมดูดโบลนี่ดูดโบลครับผม มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะโอ้ <laughs> มันต้องวิ่งแบบนี้สิถึงจะวิ่งทันรถเขาหน่อยเดี๋ยวจอดก่อนพี่จอดก่อนพี่ผมไปด้วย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  เอาผมจะขึ้นรถยังไงวะเนี่ย โอเคเราขึ้นรถได้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาพี่เอารถไปขายนะพี่นะ รับรองว่าพี่ต้องถูกใจแน่นอน <laughs> ไปครับผมเอารถไปขายกัน ไปดูซิว่าคันนี้จะได้กี่บาทนะครับผม จะได้กี่เหรียญนะดูซิชวบ ดูซิได้กี่บาทครับผม
OMG, this bad boy can fit so much Uganda knuckles in it.
เอ้ย ยังมีคนอยู่ข้างใน อยู่เลย <laughs> โอเคครับดูฮะโอ้โหได้113 บาทนะครับผม ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมีรถ คันเมื่อกี้นะจอดอยู่นะครับผมจอดอยู่บ้านหลังไหนนี่จอดอยู่บ้านหลังนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเอาคันนี้ไปขายดูซิอาจจะได้เยอะกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มันมีคนอยู่ในรถไง อันนี้แบบไม่มีคนอยู่ในรถก็อาจจะได้เยอะกว่านะครับอาจจะได้เยอะกว่า ไหนขอลองหน่อยซิชวบอ้าวดูซิได้กี่บาทครับผม แล้วมันจะ ตบรถทำไมวะ
OMG, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
<laughs> สงสัยอยู่เหมือนกันมันจะตบรถทำไม ได้106เองโอ้โหตอนนี้ขาดอยู่อีก170นะครับผม170ที่ เดี๋ยวผมมาชูดบาสดีกว่า ชูดบาสน่าจะได้เร็วกว่านะครับ ชูดให้ได้ประมาณ17ลูก มาเล่นมินิเกมดีกว่า ชูดให้ได้17ลูกนะครับผมปึ๊บ ไป1ลูกแล้วโอ้สบายมาก เอานะครับภารกิจของเราคือหาเงินให้ได้ 3,000 นะครับผม ไปฮะ ขาดอีกแค่170เอาแค่17ลูกก็พอ เอ้ยเมื่อกี้ไม่เข้าเหรอ โอเค ไปครับ6ลูกแล้วสบายสบาย ชีวิตจริงนี่ผมไม่ได้แม่นขนาดนี้นะ เฮ้ยไม่ลงเฉย ได้ไง โอเคลงอยู่ลงอยู่ โอเคลงอยู่ครับผม ลงอยู่เอาแค่17ลูกนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับผม เราก็ได้ไป18ลูกนะครับ18ลูกก็180นะครับผม เย้ ได้180นะครับตอนนี้มีเงิน 3,000 แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาคีริวก่อนนะครับผม เราจะไปรับ quest จากคีริวนะครับไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป เนื่องจากรถมันวิ่งช้าใช่ไหมเราก็ ใช้ดูดโบครับทำให้เราเป็น The Flash นะครับผมวิ่งเร็วมากนะครับ ขอวิ่งไปบ้านคิริวก่อนแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเอาพี่ผมไปด้วยอ้าว <laughs> วิ่งเอ้ยผมวิ่งชนรถหรือรถมันชนผมวะเนี่ย ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่เอ้าไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วย กดไม่ทันกดไม่ทัน จะวิ่งไปมันก็ช้าว่ะผมว่าขับรถแหละดีแล้ว ไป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  ไปครับไปครับ ไปหาคิริวกันเฮ้ยแล้วทำไมเขามาเดินกันเป็นแถวเลยเนี่ย เขามาเดินสวนสนามกันเหรอ เดินกันเป็นแถวเลยนะทุกคน โอเคมาหาคิริวครับผม ตรงนี้นะครับ มาคุยกับคิริวครับผม คิริวบอกปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บ ปุ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ย เราหาเงินได้ 3,000 แล้วนะครับผมแล้วก็มาหาคิริวเนี่ย save เลยนะครับผม nice แปลว่าดีมากนะครับผมตอนนี้เขาบอกว่าต้องการ supercharge ultra mega nuclear power battery เฮ้ยแบตเตอรี่อะไรมันทำไมชื่อยาวจังเลย <laughs> เขาบอกว่าให้เราไปหานะครับผม ให้เราไปหาแบตเตอรี่นะครับจากร้านดูดมาร์ทนะฮะ ดูดมาร์ทอยู่ไหนวะน่ะ อันนี้มันดูเบอร์เดี๋ยวผมต้องวิ่งหาดูดมาร์ทก่อน ร้านค้าดูดมาร์ทนะครับไหนมันมีในแผนที่ไหม ลองไปดูครับลองไปดู ไม่เสียหาย เผื่อเราจะได้ super power mega nuclear power battery นะครับผมชื่อยาวมาก <laughs> ภารกิจวันนี้ของเราคือเราจะช่วยคีริวออกมาให้ได้นะครับผมไม่ใช่ช่วยคีริวดิ ช่วยลิชชี่นะครับผมเอ้ยลืมชื่อ สลับกันซะแล้วนะอันนี้ดูดอะไร ไหนดูสิ gun shop นี่ดูดมาดอยู่นี่ โอเคเปิดมาครับ ไหนมีแบตเตอรี่เปล่าโอ้นี่ไงนี่ไง นี่นะครับเจอแล้วแบตเตอรี่ครับผม โอเคกด save เกมนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวมีเงินฟรีขอหยิบหน่อย <laughs> ขอหยิบเงินฟรีหน่อยนะพี่ครับผมไปด้วย พี่ผมไปด้วย แล้วเราก็กลับไปหาคิริวนะครับ เอาแบตเตอรี่ไปให้เขานะครับผม ไปไปไป เอ้ยคิริวฉันได้แบตเตอรี่มาแล้ว วันนี้เราจะต้องไปช่วยลิชชี่ให้ได้เลย ไปครับไปครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้ยในตัด แรงมาก โอเคครับเบรก มาแล้วก็คุยกับคิริวครับผม ใช่เลยนี่แหละแบตเตอรี่ที่ฉันต้องการ อ่ะมันก็กำลังจะแฮ็กนะครับผม เขาบอกว่าให้เราอะไรเนี่ยgo to ไรเดมนฟาร์ม field ไปที่ฟาร์ม field ให้ไปดวลกับ เฮ่แก๊งนะครับผมเฮ่แก๊ง เฮ่แก๊ง <laughs> ชื่อแก๊งจริงเหรอเนี่ยเฮ่แก๊งเนี่ย โอ้ย รถชนตาย <laughs> เขาบอกให้เราไปท้าดวลนะครับกับแก๊งนะครับที่อยู่ใน field ฟาร์ม field ฟาร์มนี่ไงฟาร์มอยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมปักไว้ปักไว้ โอเคไปไปไปเดี๋ยวเราต้องไปดวลกับแก๊งนะครับผม ไปดวลนี่คือดวลอะไรวะ ดวลต่อยกันเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ นี่ไง ลินชับเหรอลินชับฟาร์มนะครับผมลินชับฟาร์ม เอ้ยสวัสดีพวกนาย เอ้ยพวกนาย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยยิงเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันยิงเลยว่ะ เดี๋ยวเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปกิน ตูม ตายซะตายซะ ระเบิดอย่างเดียวไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ยปืนเราหายไปไหนหมดอะ เฮ้ยผมว่าผมมีปืนอยู่นะแล้วปืนหายไปไหนหมดวะเนี่ย เอาระเบิดไปกิน ตูม <laughs> เฮ้ยเราไม่มีปืนนะทุกคนนะครับทำไงดีทุกคนผมจะทำยังไงดีอะผมไม่มีปืนอะ เอาแล้วงานเข้าแล้วกู แล้วมีแต่ระเบิดครับผม มีแต่ระเบิดเอาระเบิดไปกิน ตูมไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ ไม่โดนไม่โดนเอานี้ไปเอานี้ไประเบิดตูม เอานี้ไประเบิดไประเบิดไป ตูม โอ้ยมันถึกจังวะเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ยอมตายอ่ะ อุ้ยเราตายก่อน <laughs> อะไรครับเนี่ยโคตรโหดเลยโอ้โหเดี๋ยวเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่เดี๋ยววิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน โอ้เราจะวิ่งหนีมันยังไงดีว่ามันวิ่งเร็วมากอะทุกคน ไอ้สองตัวนี้มันวิ่งโคตรเร็วอะครับ เอาระเบิดไป ตุ้ม ระเบิดมันระเบิดช้ามากอะ มันระเบิดช้ามากเดี๋ยวตุ้มตายไป โอ้ไอ้นี่มันยังไม่ยอมตาย โอ้ my god โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเอาตรงนี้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 ตุ้ม <laughs> yes มันต้องอย่างงี้สิเจอระเบิดตายไปสิโอ้ ระเบิดหมดเกลี้ยงเลยครับ ใช้ระเบิดหมดเลยตอนนี้ โอ้โหกว่าจะฆ่าไอ้พวกแก๊งเมื่อกี้หมดเนี่ยครับผม หมดระเบิดไปหมดเลยนะฮะไปหาคีริวต่อไป วันนี้เราจะต้องช่วยลิชชี่ให้ได้นะครับผม มันบอกว่าไงครับ เขาบอกให้เขาบอกเขาต้องการ หมายเลขนะครับหมายเลขที่ห้องขังนะครับผม ให้เราถ่ายรูป มานะฮะ แล้วก็รอ โอเคหมายเลขห้องขังนะครับผม เราจะต้องไปที่สถานีตำรวจนะครับ ไปดูซิว่าลิชชี่อยู่ในห้องขังหมายเลขอะไรนะครับผม ไปพี่ผมขอยืมรถหน่อยอุ้ยเฮ้ยเราขับรถขนเงินเลยว่ะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราต้องไปหา ลิชชี่ก่อน เราต้องไปเอาหมายเลขกรงขังมาก่อนนะครับผม ดูซิว่าหมายเลขอะไรนะโอ้โหทำไมรถคันนี้มันขับ ไม่แรงเลยอ่ะรู้สึกขับช้ามากเลย ไป ตันที่86ไมล์ต่อชั่วโมง <laughs> โคตรช้าไม่ได้ช้าธรรมดา ยี่หูโอ้ยแต่มันเหินได้อยู่นะ โอ้ย ไป โอ้อืดมากเลยครับ รถขนเงินโคตรอืดเลย โอเครถขนเงินมีเงินไหมขอหยิบเงินได้ไหม ไม่ได้ เอาไม้กระบองฟาดได้ไหม เฮ้ยเปิดประตู อยากได้เงินน่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ห้องขังนะครับผม เจอแล้วนี่อยู่ตรงนี้นี่เองเฮ้ยตอนนี้มันมืดนะผมขอ เปลี่ยนเป็นตอนเช้าหน่อยได้ไหม DAY day นะครับผมมันจะเป็นตอนเช้านะครับโอ้ เดี๋ยวนี้เรารู้สูตรไงรู้สูตรแล้วแบบช่วงนี้สบายมากเลยนะครับ404707เราจะต้องถ่ายรูปใช่ไหม คาเมล่านี่เฮ้ยทำไมเรามีหนวดวะ เฮ้ยโคตรเท่เลย ถ่ายกล้องหน้าได้ไหม เฮ้ยถ่ายได้ถ่ายกล้องหน้าได้อยู่นะครับผม แล้วไงต่อกด save อ่ะกด save แล้วก็ ยังไงเนี่ย ลิชี่ นายมีปืนอยู่กับกระสุนเพียบเลยเนี่ยทำไมนายไม่แหกคุกออกมาวะ <laughs> ไอ้นี่อีกคนนึงไอ้นี่มีทั้งที่งัดมีทั้งปืนมีทั้งมีด มันทำไมไม่งัดออกมาวะ <laughs> ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะครับผม ไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวเอารถตำรวจไปแล้วกัน ขอยืมรถตำรวจหน่อยนะครับ จะกลับไปหาคีริวกันครับผม ปอนอ้าวติด เดี๋ยวก่อนผมปรับแผนที่ไปหาคีริวก่อนนะ โอเค ไปครับขับรถตำรวจไปเลยนะ ขโมยรถตำรวจไม่ติดดาวอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องไปครับผม ยี่หูเอา รถตำรวจ จมน้ำ <laughs> อะไรครับเนี่ย ขึ้นไปไป อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเอารถตำรวจไปขายเราจะได้กี่บาทวะ น่าจะได้เยอะอยู่นะ ไปครับผม เหิน วู้ฮู้ โย่ โอ้ถ้าเป็นชีวิตจริงนะโชคแตกไปแล้วไปหาคิริวต่อนะครับผม เราตอนนี้เราได้ number มาแล้ว มา เราได้ number มาแล้วคิริว ดูซิว่ายังไงโอเคส่งหมายเลขให้คิริวนะครับผม มันบอกว่าอะไรเนี่ย police cam look อะไรวะเนี่ย ให้เรา ไปทำอะไรวะเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราสรุปเลยกันว่าเขาให้ทำอะไร เขาบอกให้เราไปขับ Uber นะครับผม แล้วก็ ให้ขับส่งผู้โดยสาร3คน นะครับ ได้เลยได้เลย โอ้ยวิ่งช้าจังเลยอ่ะขอสูตรก่อนขอสูตรก่อนมาเราจะต้องไปส่งลูกค้า Uber นะครับให้ได้3คนนะครับผม ไป ไหนลูกค้าเราอยู่ไหนนู่นอยู่นู่น ไปเดี๋ยวผมไปรับลูกค้าก่อนนะครับ โอเคมาแล้วครับคุณลูกค้าเบรก
Come on, you can do it.
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ ไปส่งที่ไหนครับไปโอ้ยติดหิน ทันไหมเนี่ย12วิ ไป โอ้มาส่งแค่นี้ทำไมพี่ไม่เดินมาวะเนี่ย <laughs> พี่เดินมาก็ได้นะพี่ ไม่ต้องขึ้นแท็กซี่หรอกแม่ เปลืองตังค์เปล่าๆ ไปต่อไปต่อไปรับลูกค้าต่อ โอ้ลูกค้าอยู่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ลูกค้าอยู่ที่เดิมเลย <laughs> ลูกค้าอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยใช่เลยเนี่ย
You want to come in?
ลูกค้าคนเดิมเลยเนี่ย <laughs> อย่าบอกว่าส่งที่เดิมอ่ะ ส่งที่เดิมนี่ฮาเลยนะอ๋อส่งที่ใหม่ครับส่งที่ใหม่ ไป20วิ20วิ โอเคโอเคโอเคอุ้ย9แล้ว9แล้ว8 7 6 5 4 3 2 1
That's pretty much it.
โอเคทันอุ้ยเกือบไม่ทัน ทันป่าวะเนี่ย เหมือนไม่ทันเลย เหมือนไม่ทันครับเมื่อกี้
You want to come in?
โอ้โหเสียดาย อีกเศษเสี้ยววินาทีนะครับเมื่อกี้โอ้โหไม่ทันนะ มาเดี๋ยวเราไปส่งคนอีกรอบนึง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผ่านได้ไหมผ่านได้ไหมได้อยู่ ทางลัดทางลัด เราวิ่งทางตรงนะครับทางตรงคือทางที่เร็วที่สุดนะครับผม โอเค2 คนแล้ว2 คนแล้วสำเร็จเสร็จสิ้น เยี่ยมยอด
You want to come in?
อ่ะ เราจะต้องเก็บ3 stack ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำเวลาหน่อยนะ แล้วรถอันนี้ไม่มีในตัดด้วยว่ะ ไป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 เฮ้ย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 ผมปาอะไรวะเนี่ย ไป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  ขับยากอยู่นะแท็กซี่เนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเดี๋ยว โอ้10 วิ10 วิทันไหมทันไหม โอเคโอเคโอเค drift ด้วย drift ด้วยอะ เยี่ยมยอดครับผม เอ๊ะเก็บ stack 2แล้ว เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับพี่ เดินขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมไปส่งให้ ผมไปส่งให้ถึงที่เลย รับรองรวดเร็วทันใจ แท็กซี่ยามาตั้มนี่เร็วทะลุนรกแน่นอนนะครับ มาครับมาครับโอ้โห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  เดี๋ยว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  <laughs> กระโดดหมุนติ้วเลย มาครับมาครับ ไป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 8 วิทันไหมเนี่ยทันอยู่ทันอยู่ โอเคครับผม น่าจะผ่านแล้วนะครบ3คน ผ่านยัง โอเคผ่านแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปหาคีริวต่อ อ่ะทำไมผม mark location ไม่ได้วะ เดี๋ยวต้องลงจากแท็กซี่ก่อน แล้วก็ไปหารถคันอื่นดีกว่า อ่ะมาใช้รถคันนี้ดีกว่า อ่ะแล้วก็ mark แผนที่ไปบ้านคีริวนะครับ ไปเจอกันที่บ้านคีริวครับ วันนี้เราจะแฮกกรงขังให้ได้นะครับผมภารกิจของเราในวันนี้คือเราจะต้องแฮกกรงขัง แฮกแล้วเพื่อจะได้ช่วยลิชชี่ออกมานะครับ ไปครับลุยลุยลุยเหินสักนิดหนึ่งดิ อีฮู เห็นรถบ้านๆอย่างนี้โดดโคตรไกล ไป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  คิริว เราขับรถครบแล้ว มา โอเคครับ ยังไงต่อครับปูบูบบีบบีบปี๊บปี๊บปูบูบ เอาละครับจังหวะนี้ฮะ คิริวกำลังจะแฮกแล้วทุกคน คิริวกำลังจะแฮกแล้ว ลิชชี่ที่นั่งอยู่ในกรงขัง จะรู้สึกยังไงครับ การที่ได้เป็นอิสระในวันนี้ รอคอยมาอย่างเนิ่นนาน วันนี้เขาจะได้ออกจากคุกแล้ว มาครับ เร็วสิเร็วๆหน่อย คิริว เย้ แฮกเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม คิริวสุดยอดแฮกเกอร์มาแล้วโอ้โห เฟี้ยวฟ้าวมากครับ อ่ะแล้วก็ยังไงต่อให้สวิตช์เป็นลิชชี่ ไปครับเราไปสวิตช์เป็นเล่นลิชชี่กัน ว้าวเอาละครับผมเราจะต้องหนีจากตำรวจแน่นอนนี่ไง ชิบหายแล้ว เราต้องหนีจากตำรวจ หนีก่อนหนีก่อนผมมีวิธีหนีแล้วทุกคน ผมคิดออกแล้ววิธีหนีของเรา ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเลย ว่าตอนนี้เราติด5ดาวครับผม เราติด5ดาวหนียากนะครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยดีกว่า โอ้ฮอบินมาแล้วฮอบินมาแล้วไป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  บินหนีเลย โอ้โหโอ้โห อันตรายครับอันตรายครับ5ดาวด้วยนะ บินหนีให้ไวเลยบินหนีให้ไวเลย ไปให้ไวไปให้ว่อง ไปให้ว่องครับไปให้ว่องครับไปให้ไกลที่สุดนะครับผม บินไปไหนดีบินไปฝั่งนู้นเลยแล้วกัน ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยเอ๊ะตรงนี้ก็น่าจะพอหรือเปล่า ไหนลองดู อ่ะผมบินมาแถวนี้น่าจะรอดนะน่าจะรอด น่าจะรอดอยู่ ตำรวจตามมาไม่ทันครับ เราขี่เครื่องบินไงเราขับเครื่องบินไง มันน่าจะบินตามเรามาไม่ทัน โอเค ดูตรงนู้นดิเห็นไหมตำรวจกำลังไล่ใครอยู่ไม่รู้เย้เรียบร้อยครับผม ในที่สุดเราก็ทำการหนีตำรวจได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบ้านไปหาคีริวดิ ไปหาคีริวดิเดี๋ยวคีริวเหมือนไม่อยู่บ้านว่ะ เฮ้ยบ้านคีริวอยู่ตรงนี้นี่เอ้ยคีริวอยู่ จอด โอเคเฮ้ยคีริวเราขอบใจนายมากเลยคีริวโอ้โหนายนี่เป็นแฮกเกอร์ระดับประเทศระดับตำนาน นายทำให้เราออกจากคุกได้โอ้โหขอบคุณมากแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนอีกคนนึงชื่ออะไรไม่รู้ตัวละครเรา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยเงิน ทั้งนั้นเลย เฮ้ยแล้วทำไมเราเก็บไม่ได้วะ สงสัยไอ้คีริวเอาไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ขอบคุณมากคีริวเขาบอกให้เราไปที่บ้านของอะไรเนี่ยริชชี่นะครับผม แล้วบ้านของริชชี่อยู่ไหนวะเนี่ย แล้วประเด็นบ้านของริชชี่อยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวลองบินขึ้นไปสูงๆก่อน เดี๋ยวเราต้องหาบ้านของริชชี่นะครับผม แล้วริชชี่บ้านมึงอยู่ไหนอะ บ้านนายอยู่ไหนวะเพื่อน ฮะ เอาบินไปดูดิบินไปดูรอบๆก่อนนะครับผม เผื่อมันมีลูกศรขึ้นนะ ไป ไหนอะบ้านนายอยู่ไหนอะอยู่ตรงโรงรถนี่หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนผมเห็นแล้ว เห็นบ้านหลังนั้นไหมมันมีไอ้เครื่องหมายนี่อยู่อะ นี่ผมว่าบ้านหลังนี้แน่เลย นี่ไงบ้านหลังนี้ไงน่าจะใช่นะลองดิ โอเคใช่ว่ะทุกคน เย้อิสรภาพกลับมาแล้ว ลิชชี่ออกจากคุกได้แล้วนะครับผม เย้ เอา one two three go แดนหน่อยแดนหน่อย เฮียเฮีย เฮียเฮียเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โยโยโย เฮ้เฮ้เฮ้ โยโยโยเฮ้ โอ้มีความสุขครับได้ออกจากคุกสักที <laughs> โอ้โหเป็นเกมที่สนุกมากเลยทุกคน เป็นเกมที่แบบ สนุกดีนะสนุกดีอันนี้คือเราเล่นเป็นลิชชี่แล้วใช่ไหม ลิชชี่อ่ะ save ก่อน save ก่อน ลิชชี่มันมีพลังนี่ไงแล้วมันมีพลังสามารถหยุดเวลาได้นะครับผมโรงพักยังอันนี้อยู่เลย ยังติดสัญญาณการขโมยอยู่เลย เนี่ยสัญญาณอ่ะกูวิ่งกลับมาห้องขังอีกรอบเลยอ่ะ <laughs> วิ่งกลับมาห้องขังอีกรอบ <laughs> เพื่ออะไร เฮ้ยผมอยากช่วยคนนี้ คนนี้ผมจะช่วยยังไงวะ เราไม่มีระเบิดเฮ้ยมีกีตาร์ว่ะเอากีตาร์ฟาดได้ไหม เอากีตาร์ฟาด ไม่เห็นได้เลย กลับมาโรงพักอีกรอบนึงกลับมาห้องขังอีกรอบนะ <laughs> ตลกว่ะตำรวจมันหาเราไม่เจอ <laughs> ขอฟาดตำรวจที โอ้ทีเดียวตายเลยว่ะ โอ้ my god my god เดี๋ยว ทีเดียวตายเลย โคตรโหดอะทุกคน โอ้มีกีตาร์มหาปลัยครับผมฟาดทีเดียวตายฮะ แล้วตำรวจมันยังหาผมไม่เจออีก <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห โคตรงง เฮ้ยเดี๋ยวมาแตงจอดก่อนมาแตง จอดก่อนไปด้วยโอเค เดี๋ยวผมจะเอารถไปขาย ที่ขายรถอยู่ไหนวะ นี่ที่ขายรถอยู่นี่ ไปเอามาแตงไปขายดิดูซิว่าได้กี่บาทครับผม หาเงินซื้อปืนก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปบู๊กันนะฮะ ซีมัสแตงขายได้กี่บาทมัสแตง ขายได้เท่าไหร่ขอดูหน่อยสิ ตบไป ทีนึงตบไปทีนึง
OMG, this bad boy can fit some dudes in it.
แล้วราคาก็ออกมาที่โอ้138เองทำไมถูกจังเลยอ่ะ เราขโมยรถตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ไปขายเลย แล้วก็ขายตรงนี้ <laughs> ง่ายไปไหม ดูทีได้เท่าไหร่
OMG, this bad boy can fit some dead memes in it.
ดูสิครับ ได้2 บาท <laughs> ได้2 บาทเองเดี๋ยวเอากีตาร์ไปฟาดคนเล่นก่อน ตีทีเดียวครับผม ทีเดียวครับผม ทีเดียวครับผมโอ้โห ก็ทีเดียวครับผม ตำรวจมาก็ทีเดียวครับผม <laughs> โคตรโหดโคตรโหดมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราจะลองใช้ นี่ดูนะครับหยุดเวลา นี่หยุดเวลาครับแล้วก็มาตีข้างหลังเลยตีข้างหลังเลย <laughs> โคตรโหด <laughs> เฮ้ยเล่นเป็นตัวลิชชี่โหดดีว่ะโอ้ยยิงเราเหรอ พอดไว้แล้วก็ไปตีข้างหลังพัวเขาให้ <laughs> โคตรโหดเลยทุกคน ยิงเหรอยิงเหรอนี่แช่แข็งไว้แล้วก็ตีเลยครับผมตีเลยครับผม <laughs> โคตรโหด โคตรโหดโคตรโหด เดี๋ยวเอาระเบิดนี้ไปเล่นดีกว่า เอาระเบิดนี้ไปกิน อ้าวเต้นเต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลยอ้าว เอาเต้นแล้วตายด้วยเหรอ เอาอันนี้ไปอันนี้ไป เต้นครับตำรวจเต้นครับตำรวจเต้นใหญ่เลยฮะ เต้นใหญ่เลยฮะเอ้ายังไงยังไงเฮ้ยมันเต้นแล้วมันยิงเราได้ว่ะ เดี๋ยวเอานี้เอานี้กีตาร์ ฟาดเอาฟาดไม่โดนฟาดเอาฟาดไม่โดน ฟาดเอาไม่โดนอีก ฟาดเอา โดนจับเฉย <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้ยตายตายตาย แล้วจะไปติดคุกอีกไหมเนี่ย น่าจะไม่ติดนะน่าจะไม่ติด โอเคจ่ายค่าปรับครับจ่ายค่าปรับ จ่ายค่าปรับนะครับแล้วก็มาเต้นนะ <laughs> โอ้ยเกมนี้มันเป็นเกมอะไรที่เล่นแล้วปวดหัว <laughs> ปวดหัวกันตอนขำนี่แหละเพราะมันตลกดีนะครับผม เป็นเกมที่ตลกดีนะ มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะครับมีอีกเยอะเลยนะอ่ะวันนี้ก็เราได้ทำการช่วยลิชชี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็ตัวละครลิชชี่นี่ก็แบบว่า ใช้ได้เลยนะครับผมมีกีตาร์ที่แบบฟาดทีเดียวตายนะครับเนี่ยลองดูดิ ฟาดทีเดียวตายเห็นปะ
You need to.
ดูฟาดทีเดียวตายโอ้โห โคตรแรงครับกีตาร์มหาปลัยนะแล้วก็สามารถแช่แข็งคนอื่นได้ด้วยนะครับก็คือหยุดเวลานั่นเองนะ โคตรดีครับโคตรดีนะ เฟี้ยวฟ้าวมากครับในที่สุดวันนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมเดี๋ยวผมกด save เกมก่อน วันนี้ก็เล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นอะไรต่อเดี๋ยวคอยติดตามกันละกันนะครับกับคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ผมที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย
Wait a minute!
ขอตีหน่อยเพื่อนโอ้โหทีเดียวตาย ทีเดียวตายเดี๋ยวไอหัวฟูไอหัวฟู ไอหัวฟูไอหัวฟู <laughs> โอ้มันนี่คือวิธีการหาเงินนะครับผม <laughs> เอ้ยตำรวจมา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  <laughs> กระเด็นเลยกระเด็นเลยอะเอายังไงยังไงล่ะตำรวจยังไงล่ะคุณตำรวจยังไงล่ะคุณตำรวจ <laughs> โคตรเกลียนเลยว่ะ
You need to.
เอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน เอานี่ไป
No.
เอานี่ไป <laughs> ตีไม่โดน
You need to grow up.
ตีไม่โดน อีกทีนึงอีกทีนึง เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยแลมโบ แลมโบกินี แลมโบ